หากย้อมบางสิ่งซ้ำๆในคราม สิ่งนั้นจะเป็นสีฟ้าที่เข้มกว่าครามเอง ชีวิตก็เช่นกัน นรกไม่ใช่ดินแดนแห่งความมืด แต่มันคือจุดที่แสงแห่งศรัทธาจะเริ่มเปล่งประกาย เพราะแม้อยู่ในเถ้าถ่าน ก็ยังมีประกายไฟแห่งพุทธะอยู่ข้างในนั้น ฉันเคยคิดว่าศรัทธาคือการหนีจากความทุกข์ แต่พระนิชิเรนสอนให้ฉันก้าวเข้าไปในความทุกข์นั้น เพื่อย้อมมันให้กลายเป็นแสง ทุกครั้งที่เราสวดนัมเมียวโฮเร็งเงเคียว เรากำลังย้อมจิตใจตัวเองด้วยสีครามแห่งพุทธะ ยิ่งสวด ยิ่งลึก ยิ่งเข้ม ยิ่งศรัทธา ยิ่งกลายเป็นตัวเราที่แท้จริง ครั้งหนึ่ง ฉันเคยสิ้นหวังในความมืด แต่ในเสียงสวดนั้น ฉันได้ยินเสียงของชีวิตอีกครั้ง ดุจเสียงสะท้อนในหุบเขา ตอบกลับมาว่า เจ้าไม่เดียวดาย นั่นคือพลังของสีคราม ยิ่งเจ็บ ยิ่งลึก ยิ่งเปลี่ยน นรกจึงกลายเป็นดินแดนแห่งแสงสว่างและสันติ เพราะผู้ที่เชื่อมั่นย่อมสร้างสวรรค์ขึ้นในใจตนเอง สัทธรรมปุณฑริกสูตร คือครามแห่งธรรมะ และชีวิตที่ศรัทธาจนถึงที่สุด คือสีครามที่เข้มกว่าใบครามนั่นเอง